สวัสดีครับน้องๆครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกท่านที่มารับชมนะครับกับคณิตศาสตร์100ข้อ100วันเพื่อเตรียมสอบเข้าม.1 ครับ มา ข้อที่18ครับค่อยๆลุยไปเรื่อยๆนะครับ ครับข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับขายแล้วก็เป็นไงครับมีได้กำไร 20% มีขาดทุน 20% ข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะครับโอเคไหม นะ แยกประเภทก่อนแยกขายไมโครเวฟไป 6,000 บาทแล้วก็แยกขายหม้อหุงข้าวไป 6,000 บาท นะ แล้วก็ปรากฏว่าขายไมโครเวฟได้กำไร 20% ขายหม้อหุงข้าวดันขาดทุน 20% แต่ว่าข้อนี้หักลบกัน มันจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์นะครับ นะอันนึงได้กำไร 20% โดยขาย 6,000 เท่ากันนี่แหละแต่อีกนึงก็ขาย 6,000 เหมือนกันแต่ดันขาดทุน 20% แต่ว่าเอากำไรกับขาดทุน อย่างนี้มาลบกันแล้วจะเท่าทุนหรือเปล่าอย่างนี้เราต้องลองมาวิเคราะห์นะตรงนี้ จำที่พี่เก่งเคยสอนได้ไหม นะ พี่เก่งเคยบอกว่าไงครับปากกาไอแผ่นเนี่ยด้ามละ 3,000 บาทเนี่ย ถ้าพี่เก่งตั้งราคาขายโดยเอากำไร 20% เนี่ยตั้งราคาสูงขึ้นไปเนี่ยเอากำไร 20% ปรากฏว่าขายไม่ออก ก็เลยลดราคาลง 20% ซะปึ๊บ คำถามครับมันจะกลับมา 3,000 เท่าเดิมไหม คิดสิ คำตอบคือไม่เท่านะครับมันจะขาดทุนเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องระวังให้ดีนี่คือกับดักครับผม กับดัก ใครไม่ระวัง 20% 6,000 ได้กำไร 20อันนี้ขาดทุน 20แสดงว่ากำไรกับขาดทุนมาบวกลบกันก็หักลบกันพอดี ก็แสดงว่าใครไม่ระวังนะก็เป็นไงครับหักลบกันไม่ได้กำไรไม่ขาดทุนก็เครื่องละ 6,000 ก็เป็นไงครับ ตาย 6,000 บวก 6,000 ต่อ 12,000 มีหลอกพร้อมเลย นะผิดนะครับข้อนี้นี่คือดักครับเตือนเลยนะใครกาข้อนี้ก็ เบรกก่อนนะใจเย็นใจเย็นๆครับ น้องต้องวิเคราะห์ดีๆห้ามน้องคิดแบบใช้ sense common sense แบบเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ครับน้องต้องคิดตามเปอร์เซ็นต์ของมันให้ถูกต้องจริงๆเลยคือสูตรที่พี่เก่งเคยให้ไว้จำได้ไหม ต้นทุนคูณเปอร์เซ็นต์จะเป็นราคาขายน้องจำให้ได้ครับสูตรนี้โอเคนะ จำได้นะวิธีใช้ ต้นทุนของไมโครเวฟก่อน ไมโครเวฟยังไม่รู้ต้นทุนเป็นเท่าไหร่ก็เป็น x แล้วขายไมโครเวฟได้กำไร 20% จำได้ไหมครับใจเต็มร้อยไปก่อนอึ๊บใจเต็มร้อยไว้ได้กำไร 20% เย้ มากขึ้นเข้าไปอีกได้120ส่วน100เข้าใจไหมครับถ้าได้กำไรให้เอา100ไปบวกนะ กำไรเอา100ไปบวก20ก็เลยได้120ส่วน100แล้วก็เป็นราคาขายที่เขาบอกไว้แต่แรกเนี่ยขาย ได้เครื่องละ 6,000 นะครับ โอเคนะ ก็แสดงว่าต้นทุนอันนี้คือของไมโครเวฟนะครับ นี่คือของไมโครเวฟ เป็นต้นทุนของไมโครเวฟก็เป็นเท่าไหร่ครับ x ก็เท่ากับ 6,000 คูณ 100 หาร 120 นะครับถึงตัวนี้ก็ไม่ยากแล้ว ก็ตัดชัวตัดชัวตัดเลยตัดเลยชับชับชับโอเคไหม50คูณ100ก็เลยได้ 5,000 นะครับโอเคนะได้ 5,000 นี่คือไมโครเวฟครับต้นทุนของไมโครเวฟ 5,000 นะแล้วเขาขายไป 6,000 ก็เลยได้กำไร 20% นะ แล้วถ้าขายหม้อหุงข้าว 6,000 ล่ะแล้วดันขาดทุน 20% ห้ามน้องตอบ 7,000 มานะอันนี้ 5,000 6,000 ใช่ไหมอันนี้ก็ 6,000 ก็ต้อง 1,000 เหมือนกันสิก็เลยกลายไปว่าต้อง 7,000 ใช่ไหมต้นทุนไม่ได้นะครับอย่างที่พี่เก่งเตือนเมื่อกี้นี้ห้ามน้องคิดแบบนั้นนะครับผิดนะ ต่อไปหม้อหุงข้าว เข้าสูตรเหมือนอันนี้เป๊ะครับเนี่ยต้นทุนคูณเปอร์เซ็นต์เป็นราคาขายท่องสูตรเดียวกันเลย เอาเลยครับต้นทุน คูณเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นราคาขายขายก็คือขาย 6,000 เท่ากันต้นทุนก็ไม่รู้เหมือนกัน x แต่คราวนี้เป็นขาดทุน 20% เข้าใจไหมครับหม้อหุงข้าวเขาบอกมาแล้วว่าขาดทุน 20% ใจเต็มร้อยเหมือนเดิมอึ๊บ ขาดทุนไป 20 ก็เป็นไงครับ ก็เหลือ 80 ส่วน 100เห็นไหมครับเนี่ยอึ๊บเต็มร้อยไป มั่นใจเต็มร้อยขาดทุน 20 โอ้ย ก็เป็นไงครับ เหลือ 80 ส่วน 100 นะครับ แสดงว่าตอนนี้น้องก็จะได้ต้นทุนของหม้อหุงข้าวแล้ว x ก็เท่ากับอะไรครับ 6,000 คูณ 100 หาร 80 นะครับก็ไม่ยากนะครับ นะ 0 ตัด 0 นะครับ 8 7 56 เหลือ 40 5 0 แสดงว่า เห็นไหมต้นทุนคือไม่ใช่ 7,000 แต่ปาเข้าไปถึง 7,500 เลยนะโอเคไหม นะ มันยิ่งกว่า 7,000 อีกเห็นไหม แต่ว่าไขลบหักลบกันเนี่ย น้องขาดทุนอยู่นะ เข้าใจไหม ทุนในนี้ 5,000 ทุนนี้ 7,500 แต่เราขายได้แค่ 12,000 เนาะเพราะเราขายเครื่องละ 6,000 โอเคไหมแต่ว่าน้องยังขาดทุนอยู่นะโอเคไหม มาคราวนี้เขาก็ถามว่าต้นทุนรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับต้นทุน 5,000 ต้นทุน 7,500 ก็ตอบรวมกันได้ 12,500 นั่นเองโอเคไหม นะ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับแล้วน้องก็ต้องเก่งขึ้นมาแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม